เมื่อไม่นานมานี้มันมีคดีหนึ่งพีคมาก คือมันมีเด็กคนหนึ่งโดนคนร้ายล่อผ่านกลุ่มไลน์บอกว่ามีภาพยนตร์ของค่ายดังกำลังจะถ่ายทำถ้าอยากแสดงให้ส่งภาพที่ใส่แค่ชุดชั้นในมาให้ดู แต่พอเด็กเขาส่งไปคนร้ายก็ทำเป็นมองไม่ชัด บอกว่าวิดีโอคอลได้ไหม พอวิดีโอคอลก็บอกให้เด็กถอดเสื้อผ้า เด็กก็ถอดด้วยความไม่รู้ แต่ปรากฏว่าคนร้ายอัดคลิปไว้ แล้วก็เอาคลิปไปลงใน Twitter โดยจากการสืบสวนตำรวจพบว่าคนร้ายคนนี้มันทำมานานแล้ว ทำมาตั้งแต่ปี 58 ใช้ไม้นี้ตลอด มีเหยื่ออย่างเยอะ คดีแบบนี้หลายคนอาจจะคิดว่ามีไม่เยอะ แต่จริงๆยุคนี้การล่อลวงออนไลน์มีเยอะมาก แถมหลายเคสก็เป็นลิงก์กับการค้ามนุษย์ออนไลน์อีก เพราะอย่าลืมว่าถ้าเขาได้รูปของคุณไปแล้วมันอาจจะไม่ได้จบลงที่รูปของคุณไปว่อนออนไลน์เท่านั้น แต่คุณอาจจะโดนแบล็กเมลแล้วก็กลายเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ไปเลยก็ได้ จากสถิติการดำเนินคดีค้ามนุษย์จำนวนคดีค้ามนุษย์ออนไลน์ตั้งแต่ปี 62 เป็นต้นมา มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ และในปี 65 ก็มีมากถึง 179 คดี สาเหตุหนึ่งที่ปี 65 มีคดีเยอะ เพราะเป็นช่วงที่โควิดกำลังพีค หลายคนต้องอยู่บ้าน แล้วก็เล่นเน็ตเล่นเกมทั้งวัน เลยทำให้ตกเป็น target ของผู้ไม่หวังดีได้ง่าย โดยเหยื่อที่โดนล่อลวงส่วนมากจะเป็นเยาวชนอายุ 12-18 ปี แถมแนวโน้มก็ดูจะมีอายุน้อยลงเรื่อยๆด้วย วิดีโอนี้เอาง่ายๆคือเราจะมาเตือนภัย แล้วก็จะมาทำให้คนดูรู้ทันเทคนิคการล่อลวงผ่านช่องทางออนไลน์ของคนพวกนี้ เราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ อย่างแรกคือเราต้องรู้ก่อนว่าคนร้ายมันจะมาในรูปแบบไหน ด้วยความที่เนี่ยเป็นโลกออนไลน์ คนร้ายโดยมากเขาก็ไม่ได้ใช้ชื่อจริงหน้าจริงหรอก เขาก็ปลอมตัวมาทั้งนั้น เขาอาจจะปลอมมาเป็นแมวมองดารา เอเจนซี่ถ่ายแบบ หรือปลอมมาเป็นคนที่เราอาจจะรู้จัก เช่นปลอมเป็นญาติหรือปลอมเป็นครู บางทีคนร้ายก็มาในรูปของคนหน้าตาดีเพื่อมาหลอกเราให้เราอยากเข้าหา ถ้าคนร้ายรู้จักเราแล้วเขาก็มีหลายวิธีมากในการล่อลวงเพื่อให้ได้คลิปหรือสื่อลามกมาจากเรา เช่นคนร้ายอาจจะแฝงตัวมาในกลุ่มแชทของเกมแบบ ROV Free Fire หรือ Roblox แล้วบอกเราว่าถ้าส่งคลิปหรือรูปให้จะได้ไอเทมในเกมหรือได้เงินไป อีกวิธีที่ฮิตมากกับกลุ่มเด็กผู้หญิง ก็จะเป็นแบบเคสต้นคลิป คือคนร้ายจะแฝงตัวมาเป็นแมวมองดารา หรือโมเดลลิ่ง โดยอาจจะบอกให้ส่งรูปหรือคลิปที่เหยื่อไม่ได้ใส่เสื้อผ้ามาก่อน เป็นเงื่อนไขในการรับงาน หรือบางทีคนร้ายก็อาจจะทำสิ่งที่เรียกว่า grooming หรือการตีสนิทกับเหยื่อ แสร้งทำเป็นคนรักให้เกิดความสัมพันธ์ เมื่อเหยื่อสนิทใจในระดับหนึ่ง คนร้ายก็อาจจะบอกให้เปิดกล้องและให้ช่วยตัวเอง แล้วคนร้ายก็จะบันทึกวิดีโอไว้ คือถ้าเราสังเกตวิธีการพวกนี้ก็ล้วนเป็นวิธีการเพื่อให้ได้มาซึ่งสื่อลามกอนาจารของเหยื่อที่เป็นผู้เยาว์ทั้งสิ้น ซึ่งเมื่อได้มาแล้วเขาก็สามารถนำไปใช้ได้สารพัด คนร้ายอาจจะใช้คลิปที่มีข่มขู่เหยื่อให้มาเจอกันตัวต่อตัว แล้วทำอนาจารเพิ่ม เกิดเป็นวงจรอุบาท หรือคนร้ายอาจจะเอาคลิปไปเผยแพร่ออนไลน์เพื่อขายต่อ โอเค แต่นอกจากจะรู้ทันวิธีล่อลวงสุดท้ายเราอยากให้คนดูรู้ไว้ด้วยว่า ถ้าเกิดว่าตัวคุณหรือคนที่คุณรู้จักตกเป็นเหยื่อ จะต้องทำยังไง อย่างแรกคือหยุดตอบโต้กับคนร้ายทันที ไม่ตอบแชท ไม่คุย ไม่ call ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม อย่างที่สองคือห้ามลบแชทที่คุยกันเด็ดขาด และห้ามบล็อกคนร้าย เพราะมันจะเป็นหลักฐานสำคัญในการดำเนินคดี แล้วคนที่อยู่รอบตัวเหยื่อไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือครอบครัว ก็ไม่ควรต่อว่าบูลลี่ หรือโทษเหยื่อ เพราะแค่นี้เขาก็บอบช้ำมากแล้ว คนที่อยู่รอบตัวควรรับฟังและให้กำลังใจมากกว่า ส่วนเรื่องการแจ้งความด้วยความที่เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน และต้องอาศัยความเชี่ยวชาญในการดำเนินการ หน่วยงานที่ควรเข้าไปแจ้งเรื่องจึงควรเป็นหน่วยงานเฉพาะทาง เช่น Thailand Internet Crime Against Children หรือ TICAC กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ และกองต่อต้านการค้ามนุษย์ ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ช่องทางติดต่อและสายด่วนไว้ใต้คลิปนะ ของที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตจะอยู่บนอินเทอร์เน็ตตลอดไป จะลบยังไงก็ลบไม่หมด แล้วพอมันเป็นโลกออนไลน์ใครก็ถูกหลอกได้ จะรวยหรือจะจน เหยื่อที่เป็นคนรวยก็มีมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะอย่ากาดตก ต้องระวังตัวไว้ตลอด มันสามารถเกิดขึ้นกับคุณ หรือคนที่คุณรู้จักได้เสมอ